สวัสดีค่ะ วันนี้ Bhu Mah Share มีข่าวมาฝากถึงพี่น้องเกษตรกรทุกคนนะคะ ว่าใครยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนเกษตรกร รีบไปขึ้นด่วนนะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 15 พฤษภาคม 2563 ค่ะ หลายคนยังสงสัยนะคะว่าทำไมฉันจะต้องไปขึ้นทะเบียนเกษตรกรด้วยคำตอบก็คือ เพื่อจะได้รับความช่วยเหลือจากทางรัฐบาลที่ตอนนี้มีโครงการช่วยเหลือเกษตรกร ที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด-19 ค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีข่าวออกมาว่าจะให้ครัวเรือนละ 15,000 บาท 1 ครั้งค่ะ ตอนนี้เกษตรกรก็จะได้เงินช่วยเหลือรายละ 5,000 บาทต่อเดือน แบ่งเป็นแต่ละเดือนนะคะ 3 เดือนตั้งแต่เดือนพฤษภาคม ไปจนถึงเดือนกรกฎาคม 2563 รวมวงเงินของโครงการทั้งสิ้น 150,000 ล้านบาทค่ะ สำหรับเกษตรกรกลุ่มเป้าหมายที่จะได้รับความช่วยเหลือนั้น เป็นผู้ที่ขึ้นทะเบียนไว้รวม 10 ล้านรายค่ะ ประกอบไปด้วยกลุ่มที่ 1 ได้แก่ เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตร กรมปศุสัตว์ และกรมประมง จำนวน 8,430,000 ราย แบ่งเป็นเพาะปลูกพืชประมาณ 6,190,000 ราย ปศุสัตว์ประมาณ 1,600,000 ราย และทำประมงประมาณ 640,000 รายค่ะ สำหรับกลุ่มที่ 2 ได้แก่ เกษตรกรที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลขึ้นทะเบียน ประมาณ 1,570,000 ราย โดยอยู่ในกลุ่มของยางพารา หม่อนไหม อ้อยโรงงาน ยาสูบ และนาเกลือค่ะ ทั้งนี้สำหรับขั้นตอนการดำเนินการช่วยเหลือนั้น ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยกรมส่งเสริมการเกษตร กรมปศุสัตว์ และกรมประมง จะดำเนินการขึ้นทะเบียนและตรวจสอบความถูกต้องของเกษตรกร ให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 15 พฤษภาคม 2563 หลังจากนั้นก็จะดำเนินการส่งข้อมูลให้กับทางกระทรวงการคลัง และธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส.ตรวจสอบความซ้ำซ้อนของข้อมูล และความซ้ำซ้อนกับการช่วยเหลือภายใต้โครงการเราไม่ทิ้งกัน จากนั้นทางธกส.ก็จะโอนเงินให้แก่เกษตรกรตามช่องทาง และกลไกของธนาคารที่สามารถตรวจสอบได้ค่ะ บางคนมีคำถามตามมานะคะ ว่าจะสามารถไปขึ้นทะเบียนกับหน่วยงานไหนได้บ้าง ตรงนี้เลยค่ะมีคำตอบ 3 หน่วยงานที่รับขึ้นทะเบียนเกษตรกร พืช ประมง ปศุสัตว์ 1. เกษตรกรปลูกพืช สามารถขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอ หรือเช็คสถานะขึ้นทะเบียนที่เว็บไซต์ได้ค่ะ 2. เกษตรกรทำประมง สามารถขึ้นทะเบียนได้ที่สำนักงานประมงอำเภอ หรือจังหวัด หรือสอบถามไปที่เบอร์โทร 02 562 0600 ถึง 15 ค่ะ 3. เกษตรกรเลี้ยงสัตว์ สามารถขึ้นทะเบียนได้ที่สำนักงานปศุสัตว์อำเภอหรือจังหวัด หรือสามารถสอบถามไปที่เบอร์โทร 02 653 4444 หรือสามารถเช็คสถานะการขึ้นทะเบียนได้ที่ Line Official @DLD Thailand ได้ค่ะ ขอย้ำเพิ่มเติมนะคะสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์รับเงินเยียวยาคือ ผู้ที่ผ่านการคัดกรองตรวจสอบสิทธิตามเงื่อนไขของภาครัฐเท่านั้นนะคะ มาดูกันต่อค่ะว่าใครบ้าง กลุ่มที่ 1 คือ เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรแล้ว และได้รับปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรในปี 2562 ปี 2563 โดยให้ไปตรวจสอบรายชื่อที่มีติดประกาศไว้ในชุมชนนะคะ หากใครชื่อไม่ตกหล่นไม่ต้องไปปรับปรุงค่ะ และก็ไม่ต้องมาที่สำนักงานเกษตรอำเภอค่ะ กลุ่มที่ 2 เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรก่อนปี 2562 และยังทำการเกษตรอยู่ แต่ไม่ได้มาปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร ให้ไปตรวจสอบรายชื่อที่ติดประกาศในชุมชน ถ้าพบว่ารายชื่อยังไม่ได้ปรับปรุง ให้ไปแจ้งปรับปรุงที่ผู้นำชุมชน อาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน สำนักงานเกษตรอำเภอ ภายในวันที่ 15 พฤษภาคม 2563 สำหรับคนที่ยังไม่ขึ้นทะเบียนเกษตรกร เมื่อปลูกพืชตามเกณฑ์ ให้ติดต่อผู้นำชุมชน อาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน สำนักงานเกษตรอำเภอ เพื่อกรอกข้อมูลขอขึ้นทะเบียนเกษตรกร ภายในวันที่ 15 พฤษภาคม 2563 ทั้งกลุ่ม 1 และกลุ่ม 2 ให้รอผลคัดกรองตรวจสอบสิทธิ์เข้าร่วมโครงการนะคะ ได้ฟังรายละเอียดแล้วสำหรับใครที่ยังไม่ไปขึ้นทะเบียน รีบไปขึ้นทะเบียนโดยด่วนนะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 15 พฤษภาคม 2563 ค่ะ แล้วข้อมูลนี้ถ้าเกิดว่าเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกร ก็อย่าลืมแชร์นะคะ วันนี้ปูก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมาจนถึงช่วงสุดท้าย ขอบคุณและสวัสดีค่ะ